การที่ทำแบบนั้นค่ะ มันดีกับตัวเราอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตราบใดถ้าเราทำแบบนี้ในทุกๆวันทำซ้ำๆทำถี่ๆพูดกับตัวเองให้ดีที่สุด พูดกับตัวตัวเองที่ในสิ่งที่เราอยากจะได้ค่ะ เพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่พูดเราก็จะไม่ได้สิ่งนั้น อย่างคำพูดดีๆ ถ้าเราลองพูดดีๆกับตัวเอง พอเราพูดดีๆกับตัวเองมากขึ้น มากเท่าไหร่เราก็จะพูด ดีๆกับคนอื่นเพิ่มมากขึ้น เนี่ยแหละค่ะ มันจะก่อให้เกิดจากตัวเราเป็นอันดับแรกค่ะ เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเธอต้องพูดดีๆนะ เธอต้องทำแบบนั้นนะ เธอต้องทำแบบนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้เลย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องบังคับตัวเอง ทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อน แล้วค่อยไปทำกับคนอื่นค่ะ ถ้าเราอยากได้แบบนั้นจากคนอื่น เราก็ต้องทำเช่นนี้ค่ะ หลายๆคนค่ะ พูดจาไม่ดี แล้วก็พอเวลาเขาพูดไม่ดีมาก็รับไม่ได้ นั่นค่ะ คือสิ่งที่ไม่โอเคเนาะ หลายๆคนเข้าใจค่ะ ในเรื่องนี้ แต่บางครั้งมันห้ามไม่ได้ บางครั้งมันอดไม่ได้ บางครั้ง มันอดตัวเองที่จะพูดไม่ได้ แค่ห้ามอึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พูดเรื่องราวดีๆ แค่นั้นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ญาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ